ไม่ชอบใจ ถ้าได้แม่คุณแล้วมาเป็นเมียพี่เสร็จพี่จะซื้อแหวนเพชรให้แม่คุณใส่ แม่คุณใส่
But you always knew. Said I wouldn't drink, but I did. Same day. I lied to your face like I always do. Said I was
กราบสวัสดีคนไทยที่มาดูวันนี้ก็ด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม FORDDE นะครับก็ในวันนี้ก็จะมาสอนตัดคลิปนะครับผมท่าใหม่ของคาเพลล่าแล้วก็จะมาสอนใช้ท่าใหม่ของคาเพลล่าด้วยนะครับผมให้ท่านผู้ชมนั้นกดเข้าไปที่ร้านค้านะครับแล้วก็เลือกหาชุดที่เราจะใส่หรืออะไรก็ได้นะครับผมกดใส่ชุดในร้านค้านะครับแล้วก็กดซูมวิดีโอโอ้ใช่ซูมดิกดซูมตัวละครเรามาดูนะครับผมตามคลิปเลยนะครับผมมันก็จะสุ่ม random ท่านะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่เราอัดคลิปในเกมเสร็จแล้วก็เข้าในแอป CapCut แล้วก็ทำการเลือกหานะครับผมจุดที่เราจะเอาไปตัดนะครับผมก็กดตัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหลือตอนที่ตัวละครเรามันหันอย่างนี้นะครับผมกดตัดปุ๊บแล้วก็ทำการทำเป็นวิดีโอสัดส่วนครับกดออกมาให้เหลือหน้าหลักของมันเนี่ยเขาเรียกอะไรแบบเครื่องมือหลักของมันเลยนะครับผมแล้วก็เลือกหาคำว่ารูปแบบกดเป็น9/16นะครับผม9แล้วก็ขีด2ขีดนะไข่ปลาแล้วก็16นะครับผมก็จะทำมันก็จะได้สัดส่วนวิดีโอจอตั้งนะครับผมแล้วก็ทำการซูมคลิปเข้ามาให้มันเห็นแค่ตัวละครของเรานั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการบันทึกไปเลยนะครับผมเอาแบบคมๆชัดๆเลยอะไรอย่างงี้โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการบันทึกคลิปที่เราจะมาตัดแล้วนะครับเอาตอนที่ตัวละครเราอ่ะมันเต้นนะครับผมเนี่ยก็ผมเอามาแค่3ท่านะครับผมก็มีท่ายิงปืนแล้วก็ท่างอนก็เรียกงอนปะวะแบบนี้ <laughs> แล้วก็ตบมือนะครับผมแบบนี้เลยนะครับก็อันนี้จะเป็นคุณปู่คุณตาคุณทวด <laughs> นะครับผมโอเคนะครับหลังจากนั้นเราก็เพิ่มเพลงนะครับเพื่อให้ง่ายก็ต่อการตัดนะครับพูดอะไรไม่เข้าใจขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับผมก็กดเพิ่มมาเลยนะครับผมใครอยากได้เพลงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับผมก็ไปโหลดกันเอาเองนะครับผมทำไมมันดูยาวยังไงไม่รู้วะ <laughs> โอเคแล้วก็ตัดช็อตนี้ออกเบสแรกจะขึ้นอยู่จุดนี้แล้วก็ทำการตัดคลิปออกเลยนะครับผมให้มันพอดีกับเบสแรกเนี่ยให้มันพอดีให้มันพอดีกันนะครับผมก็ทำการเลื่อนจากคลิปด้านหลังมาก็ได้นะจึ๊บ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 มานี้เลยนะครับผม
ถ้าได้แม่คุณ
ใครต้องการส่วนไหนก็ตัดเอาแค่ส่วนนั้นนะครับผม
คุณ
เราตัดเสร็จแล้วก็ทำการ slow เลยนะครับผมก็ slow ในแอปนะครับผมใครที่แบบไม่ขี้เกียจเหมือนผมก็ไป slow นอกแอปเอาก็ได้นะครับจะเป็นตัว slow ของมันเองในที่ผมจะทำการ slow ในแอปของมันเลยนะครับผม 0.4 ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเราได้คลิปตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะมาปรับโทนสีกันนะครับผม ก่อนจะไปทำอะไรเขาเรียกเขย่า อะไรเปลี่ยนฉากก็มาทำโทนสีก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะทำยากนะครับผม อันดับแรกให้เราท่านผู้ชมนะให้ท่านผู้ชมนั้นกดออกมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็หาคำว่า filter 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 เนี่ยนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าย้อนยุคนะครับผม แล้วก็หาเนี่ยมันจะเป็นรูปคนนั่ง เท่ๆเขาเรียกอะไรผู้หญิงนั่งใส่แว่นนะครับผมเรียกกันตรงกลางเนี่ยมันจะเป็น VHS II หรือ LL ไม่รู้นะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กผมไม่รู้ นะครับ ผมเรียกโรมันอะไรประมาณนี้ โอเค แล้วก็ปรับให้ลงมาสัก 60 นะครับผม 65 60 ประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็เลื่อนให้มันจบคลิปของเราเลยนะครับผม แล้วมาดูกันว่ามันพอดีไหม ตรงนี้มันได้ไหม ประมาณนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะท่านผู้ชมนั้น กด เนี่ยปรับแก้นะครับผมปึ๊บ ก็จะเจอไอ้พวกนี้นะครับ ก็ทำการปรับเลยความสว่างนี่ปรับลงลบ15นะครับผม contrast ปรับ10นะครับผมบวก10นะ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า อุณหภูมิปรับไปที่5นะครับผม ประมาณนี้แล้วก็เลื่อนให้มันจบคลิปของเรา แล้วก็ ทำให้เส้นขาวๆนี่มันตรงกับคลิปด้านหลังของเรา แล้วก็กดย้อนออกมา กดเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ เป็นรูปไม้กระทาเป็นดาวเนี่ยแล้วก็กดฝั่งซ้ายมือสุด แล้วเราก็เลื่อนหา คำว่าย้อนยุคเหมือนกันเลยนะครับผม จิ๊บก็จะเจอพวกนี้นะครับ แล้วก็หาอันที่เราต้องการนะครับผม ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับผมผมนี้ต้องการแบบ DV นะครับย้อนยุค3ตัวนี้เลย
ถ้าได้แม่คุณแล้วมาเป็น
จิ๊บจิ๊บจิ๊บประมาณนี้เลยนะครับผม เราจะปรับก็ได้นะ ปรับความเร็วศูนย์อะไรอย่างนี้
ถ้าได้แม่คุณแล้วมาเป็น
ประมาณนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ กดย้อนออกมาให้หมดเลย แล้วหาคำว่า canvas นะครับผม เลือกเบลอฝั่งขวามือสุด กดเบลออันที่2นะครับผม ทำทุกอันเลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บเราก็ถ้าเราทำนี้แล้วเราก็เลื่อนมานะครับผมเราก็กดใส่เหมือนเดิม หลังจากนั้นเราก็จะมาปรับค่าความทึบแสงนะครับ กดไปที่วิดีโอ1ครั้งแล้วก็เลื่อนหาคำว่าค่าความทึบแสงนะครับผม ปรับลดลงมาเหลือ 95 นะครับผม ปึ๊บ มันได้ 95 นะครับ ปรับอย่างนี้ทุกอันเลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมกดไปที่วิดีโอไอตัวผู้หญิงของเรา แล้วก็ หาคำว่าภาพซ้อนนะครับผม กดเพิ่ม overlay กด stock video แล้วก็หาภาพสีดำนะครับผม เมื่อเราเพิ่มมาได้นะครับ เราก็หาคำว่าแบ่งฉากเป็นไอสี่เหลี่ยมทับกันนะครับผม แบ่งฉากหนึ่งครับ กดเข้าไปแล้วก็หาคำว่านุ่มนวลนะครับผม แล้วก็ทำการซูมให้มันเต็มคลิปของเรา ปรับลงมาให้เหลือประมาณ 20 นะครับผม ประมาณนี้นะครับ หรือใครจะต่ำกว่านี้ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับผม อันนี้ผมปรับเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้เราก็เพิ่ม overlay เหมือนเดิมเลยนะครับผม กด Stock Video แล้วก็หาภาพสีขาวปึ๊บ แล้วก็ซูมให้เต็มคลิปก่อนนะครับผม หรือซูมที่หลังก็ได้แล้วกดไอเนี่ยแบ่งฉากนะครับผม หาคำว่านุ่มนวล แล้วก็ปรับลงมาให้เหลือประมาณ 10 12 นะครับ ประมาณนี้ อยู่ในเกณฑ์นี้นะเกณฑ์ <laughs> อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับผม แล้วก็ปรับให้เท่าคลิปของเรานะครับผม แล้วก็มาดูว่ามันได้ไหม
ถ้าได้แม่คุณแล้วมาเป็นเมียพี่เสร็จพี่จะซื้อแหวนเพชรให้แม่คุณใส่
ประมาณนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็มา mark จุดเขาเรียก mark beat นะครับ เราจะทำการให้มันคลิปมันซูมนะครับผม เป็นซูมออกมาแล้วค่อยๆจางนะครับผม ก็ mark beat กันเลย โอเคนะครับ เมื่อเรา mark จุดที่เราจะทำการตัดเสร็จเรียบร้อยเราก็กดติ๊กถูกเลยนะครับผม โอเค ก็จะเห็น mark ทำการตัดง่ายขึ้น เราก็จะเห็น mark ไอ้สีเหลืองๆตรงนี้นะครับ ให้มันแบบตัดง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เวลาเรากดออกมาหรือจะทำอะไรมันจะเห็น mark เห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมนั้นกดไปที่เอฟเฟกนะครับผม กดเพิ่มเอฟเฟก หาคำว่าเขย่านะครับผม เลื่อนหาคำว่าพื้นฐาน แล้วก็หาคำว่าเขย่านะครับผม แล้วก็ทำการปรับให้มันไม่ให้สามารถปรับได้แล้วอะแบบไม่สามารถเลื่อนไปได้แล้วแบบเลื่อนไปต่อไม่ได้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนมาให้มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางของคลิปของคลิปผู้หญิงแล้วก็คลิปผู้ชายนะครับผม ตรงนี้แบบนี้เลยแบบที่ผมทำเลยนะครับผม ประมาณนี้ มันจะเป็นแบบกระตุกปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนฉากนะครับผม โอเคนะครับผม เราก็ปรับนะครับผม ไม่ปรับก็ได้ หรือใครจะปรับก็ได้ ประมาณ 20 นะครับผม อันนี้ก็ปรับประมาณ 20 มันจะปรับขึ้นไปทำไมวะเมื่อกี้นะ20 30 ประมาณนี้นะครับผม แบบนี้เลย แล้วก็ทำการกดคัดลอกเอฟเฟกต์ด้านล่างนะครับผม เอฟเฟกต์เขย่าของเรานะครับผม แล้วก็เลื่อนให้มันมาอยู่ใต้ล่างกัน แล้วก็กดไปที่เอฟเฟกต์ข้างล่างหนึ่งครั้ง กดแทนที่เอฟเฟกต์แล้วก็หาคำว่าเบลอนะครับผม เอาเอียงเบลอก็ได้ แบบนี้เลยนะครับผม ใครจะปรับก็ได้นะครับ ใครจะปรับก็ได้นะครับ แต่ส่วนผมก็ไม่ปรับนะครับผม <laughs> เพื่ออะไรวะ โอเคนะครับผม แล้วก็ทำอย่างนี้ทุกจุดที่มันเปลี่ยนฉากเลยนะครับผม ก็จะมีจุดไหนล่ะ จิบชูมออกมา นี่จะมีจุดนี้ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเพิ่มเอฟเฟกต์เสร็จนะครับผมก็กดย้อนออกมาเลยนะครับผม ก็มาดูกันนะครับว่ามันได้หรือเปล่า
ถ้าได้แม่คุณแล้วมาเป็นเมียพี่เสร็จพี่จะซื้อแหวนเพชรให้แม่คุณใส่ แม่คุณใส่
หลังจากนั้นเราก็จะมาเพิ่มตัวหนังสือตรงคุณตานะครับผม คุณตาคุณปู่คุณทวดนะครับก็จะมาเพิ่มกันนะครับผมให้ท่านผู้ชมนั้นไปหาฟอนต์ตัวหนังสือมาหรือเพิ่มหรือ ไปเขียนไหนๆก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับอันนี้แต่ส่วนผมนะกดพับหน้าจอออกมาส่วนผมนะครับผมเขียนอยู่ในตัวแอปตัว P ตัวเนี้ยนี่ แล้วก็กดเข้าไปนะครับผม แล้วก็ทำการให้แล้วก็กดไอ้สี่เหลี่ยมซ้อนกันเนี่ย กดไอ้เป็นจุด ตารางหมากฮอตเนี่ยตารางหมากรุกเนี่ยนะครับแล้วก็กดแล้วเราก็กลับมาที่ตัวหนังสือตัว A แล้วก็เปลี่ยนคำนะครับผมจะเอาแบบไหนก็ได้นะครับผมคำที่ท่านผู้ชมต้องการถามคุณปู่คุณตานะครับผมหลังจากนั้นเราก็เลื่อนหาคำว่าฟอนต์ฟอนต์ฟอนต์นะครับผมฟอนต์ แล้วก็เลือกหาฟอนต์ที่เรามีหรือใครไม่มีก็ไปโหลดแต่นี่ผมไม่สอนลงนะครับผมโอเคได้ประมาณนี้เราก็กดแชร์นะครับแชร์ด้านบนนะครับแล้วก็กดไอ้ขวามือ save เนี่ย หลังจากที่เราบันทึกเสร็จนะครับหรือเราพิมพ์อะไรแล้วเราบันทึกเสร็จแล้วก็กลับมาเข้าแอปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดภาพทับซ้อนกดเพิ่ม overlay แล้วก็กดไปที่รูปภาพนะครับแล้วก็เลื่อนหา คำที่เราเขียนนะครับผม จึ๊บ แบบนี้เลยนะครับผมก็เลื่อนลงมานี่ให้มันพอดีพอเหมาะแล้วก็กดดู จุดนี้มันเว้นไว้นะครับผมพอดีเลยเราจะได้ทำการ mark ซูมเข้าไปนะครับผม กดปึ๊บ เราก็ทำการซูม โอเคแล้วก็เลื่อนออกมาแล้วก็กดหาคำว่ากราฟนะครับเลื่อนหาคำว่ากราฟเนี่ยด้านล่าง กดไปแล้วหาคำว่ากราฟออกช้าๆนะครับผม ไม่ใช่ออกช้าๆดิเข้าช้าๆนะครับผม ประมาณนี้ จึ๊บ ไอตัวนี้เราก็กดติ๊กหนึ่งครั้งนะครับของผู้หญิงเนี่ยติ๊กด้านหน้า1จุดแล้วก็เลื่อนออกมาพอประมาณแล้วก็อีก1จุดแบบนี้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ซูมจุดด้านหน้าเราก็ซูมนะครับผม แล้วก็เลื่อนหาคำว่ากราฟเหมือนเดิมเลยแล้วก็ ออกช้าๆนะครับอันนี้ ประมาณนี้แล้วก็กดดู
ถ้าได้แม่คุณแล้วมาเป็นเมียพี่
ประมาณนี้เลยนะครับผมอาจจะสอนไม่ smooth ท่านผู้ชมให้ไปปรับเปลี่ยนกันเอาเองนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่เรา mark จุดซูมตัวนี้เสร็จเราก็จะมาทำการทำคลิปซูมนะครับผมแล้วก็ค่อยจางหายอาจารย์อธิบายยังไงแล้วก็กดไปที่วิดีโอที่เราจะทำการซูมนะครับผมแล้วก็เลื่อนหาคำว่าคัดลอก กดคัดลอกออกมาแล้วก็เลื่อนหาคำว่า แทนไม่ใช่แทนที่ ภาพซ้อนนะครับผมจะเป็นเครื่องหมายตัว x เนี่ย ปึ๊บแล้วก็เลื่อนมาให้มันตรงกับคลิปที่เราจะทำการซูมนะครับผม ปึ๊บแบบนี้เลยนะครับผม แล้วเราก็ทำการตัดให้มันตรงกับจุด mark สีเหลืองของเรา ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัดเข้ามาให้มันเหลือประมาณ 0.5 นะครับผมประมาณนี้พอดีพองาม แล้วเรากด mark 1จุดตรงนี้เลยนะครับผม แล้วเราก็เลื่อนหาคำว่าค่าความทึบแสงนะครับ ปรับลงมาเหลือสัก 50 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการ mark จุดด้านหลังอีก 1 จุด ก็ซูมออกมาเอาตามที่ท่านผู้ชมต้องการนะครับ ผมจะเอาประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าค่าความทึบแสง แล้วก็ทำปรับลงมาให้เหลือ0เลยนะครับ ไอ้ mark อันที่2เนี่ย แล้วก็ทำการเลื่อนหาคำว่ากราฟ กดกราฟแล้วก็กดออกช้าๆนะครับผม ประมาณนี้เลย
คุณแล้วมาเป็นเมีย
ทำไมแหลกไว้จ้า
แล้วมาเป็นเมีย
แบบนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชม กดย้อนออกมา กดเอฟเฟกต์กดเพิ่มเอฟเฟกต์หาคำว่าเขย่านะครับผม
แล้วมา
กดมาแล้วก็ โอเค แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็เลื่อนมาไม่ให้สามารถเลื่อนมาได้อีกต่อไป จะพูดยังไงดี แล้วท่านผู้ชมก็เลื่อนเข้ามาไม่ให้มันเลื่อนได้อีกเลยนะครับผม แบบเลื่อนไปต่อไม่ได้แล้วต้องอธิบายอย่างนี้นะครับผม แล้วก็มาดู
คุณแล้วมาเป็น คุณแล้วมาเป็นเมียพี่
มันก็จะกระตุกตอนมันซูมออก มันก็จะมีความ smooth ขึ้นนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดย้อนกลับออกมาเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนมาหาคลิปที่2ของเราที่เราจะทำการซูมเหมือนเดิมกันนะครับเหมือนเดิมกันพูดอะไรกันแล้วเนี่ย แล้วก็เลื่อนมาหาคลิปที่2ที่เราจะทำการซูมนะครับ แล้วก็กดไปที่คลิปนั้น1ครั้ง กดคัดลอก แล้วก็เลื่อนหาคำว่าภาพซ้อน กดแชร์ไปที่วิดีโอ แล้วก็เลื่อนมาให้มันตรงกับคลิปที่2ของเราที่เราจะตัดซูมนะครับผม ไก่มาขันอะไรตอนนี้เนี่ย แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็เลื่อนหา mark กดตัดคลิปด้านล่างให้ตรงกับ mark กดลบคลิปด้านหน้านะครับผม ด้านซ้ายมือ แล้วก็เลื่อนออกมา หรือจะตัดก็ได้ถ้าใครขี้เกียจเลื่อน แล้วก็กดลบปุ๊บ แล้วก็มาทำการ 0.4 0.5 วิ ปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับผม เอาเฮ้ย ไก่มาขันอะไรเป็นบ่ายโมงแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก็ต้มเลยเนี่ย แล้วก็ทำการ mark จุดด้านหน้า1จุด แล้วก็เลื่อนหาว่าค่าความทึบแสงนะครับผม เหมือนเดิมเลย ปรับลงมาเหลือ 50 ประมาณนี้ 50 นะครับผม 50 51 60 ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนมา ท้ายคลิปนะครับผม กด mark อีก1จุด แล้วก็เลื่อนหาคำว่าค่าความทึบแสงเหมือนเดิม ปรับลงมาเหลือ0แล้วก็เลื่อนหาคำว่ากราฟ ปรับกราฟเลยนะครับผม ออกช้าๆ เหมือนเดิมเลยนะครับผม อันนี้ก็ซูมออกมา อันนี้เราต้องซูมก่อนปรับค่าความทึบแสงนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่เห็นว่ามันซูมออกมาขนาดไหน อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
ให้แม่คุณ
ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการกดย้อนออกมา กดเพิ่มเอฟเฟกต์ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เขย่าเหมือนเดิมเลยนะครับผม แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาเอฟเฟกต์ แล้วเราก็เลื่อนหาเอฟเฟกต์แล้วก็กดเลื่อนกลับมาให้มันไม่สามารถเลื่อนไปต่อได้นะครับผมให้มันอยู่ตรงกับจุด mark พอดีเลยนะไอ้ด้านหน้าเอฟเฟกต์เนี่ย มันจะอยู่พอดีแบบเวลากระตุกนะครับ กับตอนตัวมันจะพอดีกันนะครับ จะมีความ smooth ขึ้นนะครับผมแล้วก็เหลืออีกจุดหนึ่งท่านผู้ชมก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับผมเนี่ยจุดที่เรา mark เนี่ยก็ทำเหมือนอันนี้เลยนะครับเนี่ยนะไหนนี่อันนี้เลยนะครับผม ทำเหมือนกันเลยนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่จากช่อง FORDDER ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye ถ้าพูดอะไรไม่เข้าใจหรือสอนไม่เข้าใจก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม